สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า กับทีมงานรถขุด ของทีมงานโชคชัยรุ่งเรืองกิจครับ หรือเสี่ยพงของเราครับ เจ้าแคท 312D วันนี้ช่วยงานวันสุดท้ายแล้วครับ จะจบงานปิดงานวันนี้ครับ ก็ได้ปรับที่ ก็น่าจะโอเคแล้วครับ บรรยากาศรอบนอก ขอบสระคูหนองครับ เป็นร่องน้ำข้างหลังครับ เพื่อจะทำเป็นศูนย์พักคอยสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 นะครับ ก็ได้ทำปรับสถานที่ให้พี่น้องบ้านเราได้เสร็จภารกิจเรียบร้อยลุล่วงไปด้วยดีครับ ก็เหลือแต่ปรับเนี่ยย่ำพื้นให้แน่น อัดพื้นให้แน่นแค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้เป็นน่าจะปิดจ็อบได้แล้วครับ กับงานช่วยนะครับ กับเจ้าแคท 312D ของเราครับ มาช่วยงานก็วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วครับ ย่ำอัดดินให้แน่นเลยครับวันนี้ครับ ครับ ทำหลุมไว้ทำห้องน้ำครับ ลมอาจจะแรงไปหน่อยครับพี่น้องครับ ส่วนรอบนอกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แต่งขอบเรียบร้อยแล้วครับ สโลปให้อย่างดี บรรยากาศรอบๆครับ เหยียบย่ำอัดดินให้แน่นเลยครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ จะได้กลับแล้วครับ วันนี้ย้ายรถเย็นนี้ครับ ทีมงานยังรออยู่ครับ รอย้ายรถครับวันนี้ เจ้าแคท 312D ของเรา อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทีมงานโชคชัยรุ่งเรืองกิจ หรือเสี่ยพงครับ สะสมที่ขุดบ่อนอกหนองคลองบึงติดต่อทางเราได้ครับ ทางทีมงานโชคชัยรุ่งเรืองกิจ หรือติดต่อมาทางบ่าวปุรเชษฐ์ออนทัวร์ก็ได้ครับ ก็ตอนนี้ก็อาจจะได้ย้ายรถตอนบ่ายๆ เดี๋ยวเรามาคลิปตอนย้ายรถครับ เสร็จภารกิจแล้วครับ บรรยากาศภายนอกรอบนอกครับ เสร็จอัดดินเรียบร้อยแล้วครับ แต่งสโลปคูหนองคูคลองเรียบร้อย เรียบเนียนดีครับ ย้ายรถกลับ สงสัยเทรลเลอร์แบตหมดครับ เมื่อคืนเปิดไฟลืมปิดครับพี่น้องครับ ให้เจ้าแคทเราเข็นให้ครับ รถเข็นคันใหญ่ครับ ครับ เดินทางกลับแล้วครับ เจ้าแคท 312D ของเรา แคท 312D ของเราเดินทางกลับแล้วครับ เสร็จภารกิจวันนี้ ครับผม
เฮ้ย มันรถไม่น่าก็ อยากมาเลยเนาะ
นะ
เก็บไว้
เออ อุปสรรคก็มีครับ เสร็จครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับพระนคร ของทีมงานโชคชัยรุ่งเรืองกิจครับ พอดีเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมาเมื่อกี้ครับ เทรลเลอร์เหยียบตอยางรั่วเลยครับ แก้มยางระเบิดเลยครับพี่น้องครับ ไปแบบทุลักทุเลเลยครับวันนี้ครับ เสร็จภารกิจเรียบร้อย ดูสิครับพี่น้องครับ โอ้โหครับพี่น้อง แก้มยางรั่วครับ แบนแต๊ๆ เลยครับ <laughs> ค่อยๆ เป็นค่อยไปครับ <laughs> เสร็จภารกิจพอดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบลาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม บ่าวปุรเชษฐ์ออนทัวร์ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ